สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็จะมาแนะนำ 10 แอปพลิเคชันที่ใช้พื้นที่ไม่ถึง 0.0 MB ค่ะ ซึ่งทั้ง 10 แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยสำหรับคนที่มีพื้นที่ในมือถือน้อยนะคะ ก็จะสามารถดาวน์โหลดไปได้และเอาไปใช้ได้ค่ะ มันจะเป็นประโยชน์มากๆเลยค่ะ ไปกันที่แอปพลิเคชันตัวแรกเลยค่ะ แอปมีชื่อว่า Tiny Browser ค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ ในแอปนี้นะคะ คุณจะสามารถใช้เว็บไซต์เบราว์เซอร์อะไรก็ได้เลยนะคะ แล้วมันก็เร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ใช้พื้นที่น้อยมากๆเลยนะคะ เรามี 2 การตั้งค่าในแอปนี้ที่สุดยอดไปเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้กดไปที่จุด 3 จุดนะคะ กดไปที่ Setting ค่ะ ให้กด Search Engine นะคะ แล้วตรงนี้คุณก็สามารถเลือกเบราว์เซอร์ได้ค่ะ มีทุกเบราว์เซอร์เลยนะคะ อีกอันนึงก็จะเป็นให้กดเปิด Volume Key Navigation ค่ะ ทีนี้ถ้าคุณกดเปิดอันนี้แล้ว คุณจะสามารถใช้ปุ่มที่ลดเสียงหรือเพิ่มเสียงในการเลื่อนหน้าจอขึ้นลงได้ค่ะ ถ้าเป็นลดเสียงก็จะลงนะคะ และถ้าเป็นเพิ่มเสียงก็จะเป็นขึ้นค่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันตัวที่ 2 ค่ะ แอปพลิเคชันตัวที่ 2 มีชื่อว่า Letters Launcher ค่ะ กดเข้าไปในแอปเลยค่ะ พอกดเข้ามาในแอปนะคะ ก็จะไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแค่ตัวอักษรภาษาอังกฤษเท่านั้นค่ะ ทีนี้ถ้าคุณต้องการที่จะใช้แอปที่ขึ้นต้นด้วยตัว W คุณก็สามารถกดไปตรงตัว W ได้ค่ะ แล้วก็จะขึ้นแอปให้นะคะ ถ้าคุณต้องการเป็นตัว L ก็สามารถกดได้ค่ะ แล้วก็เลือกแอปพลิเคชันที่คุณต้องการค่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันตัวที่ 3 ค่ะ แอปพลิเคชันตัวที่ 3 มีชื่อว่า Edge Touch ค่ะ กดเข้าไปในแอปค่ะ ในนี้นะคะคุณก็สามารถเลือกความหนาได้ค่ะ สีแดงก็จะขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถเลือกความยาวได้ด้วยค่ะ ว่าจะให้ยาวไปด้านบนหรือว่าด้านล่างค่ะ แบบนี้นะคะ พื้นที่ที่เป็นสีแดงเนี่ย คุณก็จะไม่สามารถกดหรือทำอะไรได้เลยค่ะ ทีนี้พอคุณออกมาจากแอปนะคะ ตอนนี้พื้นที่สีแดงที่เขาให้ดูเมื่อกี้ก็ไม่มีเลยค่ะ มองไม่เห็นเลยนะคะ แต่ถ้าคุณกดไปตรงนั้นค่ะ เห็นไหมคะ กดไม่ได้เลยค่ะ แต่ว่าพื้นที่ที่ไม่มีพื้นที่สีแดงนะคะ อย่างเช่น YouTube กดเข้าไปก็จะได้ค่ะ แบบนี้เลยค่ะ การที่คุณทำแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประโยชน์ได้ทั้งกับถ้าคุณเอามือถือให้ลูกหรือหลานๆเล่นนะคะ เขาก็จะไม่สามารถทำมือถือของคุณเสียได้ค่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันตัวที่ 4 ค่ะ มีชื่อว่า Mini Games Hub ค่ะ กดเข้าไปในแอปเลยค่ะ พอเปิดแอปเข้ามานะคะ ก็จะมีเกมเต็มไปหมดเลยค่ะ ในแอปนี้มีมากกว่า 1,000 เกมเลยนะคะ คุณสามารถเล่นได้ทั้งหมดนี้ฟรีค่ะ ไม่ต้องดาวน์โหลดค่ะ คุณสามารถกดตรงคำว่า more นะคะ แล้วก็เลือกเป็นโหมดที่คุณชอบได้ด้วยค่ะสำหรับเกมในแอปนี้นะคะ ก็เล่นได้ดีเลยค่ะ เหมือนคุณไปโหลดมาแต่คุณไม่ได้โหลดค่ะ ช่วยเรื่องการประหยัดพื้นที่มากๆเลยนะคะสำหรับคนที่พื้นที่ไม่พอค่ะ แบบนี้คุณก็จะสามารถเล่นเกมได้เกือบทุกเกมเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีสะดุดด้วยค่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันที่ 5 ค่ะ มีชื่อว่า JTouch นะคะ ในแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยก็จะมีวงกลมสีรุ้งแบบนี้ให้นะคะ แล้วมันทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าเรากด 2 ครั้งไปที่วงกลมนะคะ ก็จะขึ้น notification shutter ให้ค่ะ ถ้าเรากดค้างไปที่วงกลมนะคะ มันก็จะแคปหน้าจอให้เราค่ะ และถ้าเราเลื่อนมันลงมานะคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้ให้ค่ะ เราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ ตามใจตัวเองเลยค่ะ อย่างแรกก็ให้เข้าไปที่แอปพลิเคชันเลยค่ะ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ค่ะ อย่างเช่น single tap ก็คือกดรอบเดียวนะคะ คุณก็สามารถเลือกได้นะคะสำหรับกด 2 ครั้งก็สามารถเลือกได้เหมือนกันค่ะ กดค้างเอาไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ คุณก็สามารถเลือกได้หลายอย่างเลยนะคะ แล้วสามารถทำให้วงกลมเล็กๆ อันนี้ทำได้หลายอย่างเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ คุณก็สามารถขยับวงกลมตัวนี้ได้ค่ะ จะวางไว้ตรงไหนของหน้าจอของคุณก็ได้เลยค่ะ และถ้าคุณรู้สึกว่าวงกลมสีรุ้งเนี่ย คุณยังไม่ถูกใจนะคะ คุณก็สามารถกด Style and Position ได้ค่ะ สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไซส์ได้ด้วยค่ะ ว่าคุณต้องการให้เล็กหรือต้องการให้ใหญ่ค่ะ ต่อไปเป็นแอปพลิเคชันแอปที่ 6 ค่ะ ในแอปนี้จะมีชื่อว่า Tiny Launcher ค่ะ กดเข้าไปในแอปเลยค่ะ พอเรากดเข้าไปในแอปนะคะ ก็จะขึ้นให้แบบนี้ค่ะ เวลาคุณเลื่อนหน้าจอด้วยนิ้วนะคะ ก็จะเป็นรูปหัวใจเต็มไปหมดเลยค่ะ ทีนี้ถ้าคุณต้องการที่จะเข้าไปในแอปพลิเคชัน ก็สามารถกดตรงลูกศรด้านล่างได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นแอปพลิเคชันให้คุณแต่ว่าเป็นเล็กๆนะคะ ถ้าคุณหาแอปไหนไม่เจอก็สามารถกด search ได้ค่ะ แบบนี้เวลาคุณเลื่อนก็จะเป็นรูปหัวใจค่ะ ถ้าคุณต้องการออกจากหน้านี้นะคะ ก็ให้กดขีด 3 ขีดที่ขึ้นอยู่ตรงโทรศัพท์ของคุณแล้วก็ลบออกได้ค่ะ แค่นี้คุณก็จะกลับมาที่หน้าปกติค่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันแอปที่ 7 ค่ะ มีชื่อว่า App Manager กดเข้าไปในแอปค่ะ พอเปิดเข้ามาในแอปนะคะ ก็จะขึ้นแอปทุกแอปที่คุณมีในมือถือเลยค่ะ คุณสามารถกดจุด 3 จุดด้านข้างแอปนะคะ แล้วก็สามารถกดแชร์แอปได้ค่ะ แบบนี้คุณก็จะสามารถแชร์แอปทุกแอปได้เลยนะคะ แล้วก็จะส่งไปที่ Line ก็ได้ค่ะ อย่างเช่นคุณต้องการจะแนะนำแอปให้เพื่อนของคุณนะคะ คุณก็สามารถแชร์แอปได้จากแอปพลิเคชันตัวนี้เลยค่ะ สมมุติเราก็จะเข้าไปใน Line ค่ะ แบบนี้นะคะ คุณก็จะสามารถเห็นได้ว่าแอปพลิเคชันที่เราส่งไปเมื่อกี้ได้ส่งไปให้คนที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วค่ะ แบบนี้เขาก็จะสามารถกดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันที่ 8 ค่ะ มีชื่อว่า Playlight ค่ะ กดเข้าไปในแอปค่ะ พอคุณเปิดแอปมานะคะ ก็จะขึ้นเป็น YouTube ให้ค่ะ และสมมุติคุณกดเข้าไปในวิดีโอหนึ่งนะคะ คุณก็จะสามารถย่อขนาดแล้วก็ขยายขนาดของอันนี้ได้ค่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันแอปที่ 9 ค่ะ มีชื่อว่า Wallpaper Changer ค่ะ กดเข้าไปในแอปเลยนะคะ พอกดเข้ามาในแอปแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าไปที่ Albums ค่ะ กดเข้าไปในอัลบั้มแรกเลยนะคะ แล้วก็กดบวกสีเขียวค่ะ ตรงนี้คุณสามารถกด add image แล้วก็เลือกรูปภาพที่คุณต้องการได้เลยค่ะ กดออกมาแล้วก็เข้าไปที่ change ค่ะ ตรงนี้คุณสามารถเลือกเวลาได้นะคะ ว่าคุณต้องการให้ wallpaper ของคุณเนี่ยเปลี่ยนทุกๆกี่นาทีค่ะ เราก็สมมติทำเป็น 30 นาทีครึ่งชั่วโมงไปนะคะ แล้วก็กดตรงสีส้มค่ะ กด set wallpaper ค่ะ แล้วแค่นี้ wallpaper ของคุณก็จะเปลี่ยนทุกๆ 30 นาที หรือทุกๆ นาทีที่คุณตั้งเอาไว้ค่ะ ต่อไปแอปพลิเคชันแอปที่ 10 ค่ะ มีชื่อว่าแอป Shortcuts ค่ะ กดเข้าไปในแอปค่ะ แล้วก็กด Edit ค่ะ ตรงนี้คุณสามารถเลือกแอปพลิเคชันได้ 5 แอปพลิเคชันนะคะ สมมุติเราจะเลือกเป็น YouTube ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณก็สามารถกดออกมาได้เลยค่ะ Close ค่ะ ทีนี้พอคุณเอาชัตเตอร์ของคุณลงมาก็จะเห็นว่าแอปพลิเคชัน 5 แอปพลิเคชันที่คุณเลือกไปเมื่อกี้ได้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ คุณสามารถเลือกแอปพลิเคชันที่คุณใช้เป็นประจำนะคะ เพื่อที่จะเข้าถึงแอปพลิเคชันได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วไม่ต้องไปหาค่ะ คุณสามารถดาวน์โหลดทั้ง 10 แอปนี้ได้ใน Play Store หรือว่าเป็น link description ของเราก็ได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ เราจะได้เอาแอปพลิเคชันใหม่ๆ มาให้คุณทุกๆวันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ